สนับสนุนโดยวาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สาวๆ <laughs> ชอบโรเซ่หรอ
ใช่ ชอบโรเซ่
งานเต้นเพลงเขาได้มา
เต้นไม่ได้แต่แต่ว่าลองได้ละกัน Underground และเท่านี้
โอ้โห flower มาเลย ไม่ต้องถามเลยว่าเป็นเมนใคร
พี่จีซูแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไปหนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทำไมต้องสามล่ะ
เพราะว่าเป็นความสุขของพี่จีซูครับดัชนีความสุขของพี่จีซูคือ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์
แต่งตัวแบบจัดเต็มมาก เป็นใครคะเนี่ย cover เป็นใครคะ
ลิซ่าค่ะ
ลิซ่า
ลิซ่าเหมือนกันค่ะ
วายตายแล้วเจอลิซ่าสองคนแน่ ใครตกใครคะสองคนนี้
เป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแล้วใครเป็นคนเริ่มเปิดดูก่อน
ใช่ น่าจะน้อง
ขอสามคำให้กับสาวๆหน่อยค่ะ
อืม อะไรดีอ่ะสามคำให้กับสาวๆ อืม ปังยิ่งขึ้นค่ะ
ปังยิ่งขึ้นนะ
ปังมากแม่ค่ะ
รักทุกคนค่ะ แต่ก็คือเป็นเมนพี่จีซูค่ะ
ชอบพี่จีซูอย่างนี้แปลว่าเพลงก็ต้องได้อะสิ